โอ้ยแบบนี้ไปโรงเรียนได้แล้วคุณครูรักตายเลยว้ายลูกผู้ไรมาระบายสีเก่งเนาะดื้อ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 ปัดโถปัดโถปัดโถ
เสร็จละ
เสร็จแล้วว้าย
นี่
โอ้โหเด็กอะไรโคตรน่ารักเลยต่อไปเลข 9เลข9สีม่วงอ่ะ
จ้า
แม่สีม่วงนี่ไงสีม่วงเจอแล้วเย้เย้เย้เดี๋ยวนะแม่โยงให้ก่อนนะสีม่วงอ่ะน้องวินเทจมาละน้องวินเทจระบายตรงนี้ครับ
นอน
ตั้งใจตั้งใจจะได้ไปโรงเรียน
นอน นอนเล่น
เลข9อยู่ตรงนี้ครับนี่เลข9นี่ตรงนี้จับดินสอดีๆครับจับดินสอระบายดีๆครับ
นี้
นี่เลข9นี่เลข9อยู่ตรงนี้ ระบายสวยๆนะ
รถสีน้ำสีดำ
สีม่วงครับ
เขียวดำ
มันค้ำเหมือนสีม่วงไม่เฉย
เหมือนสีดำ
เก่งมาก รีบเขียนลูก ขีดเส้นนี้ต่อ ตรงนี้ลูก ต่อไปนี้ครับ
แม่มาตัดหมู
อ๋อโอเคโอเค เร็ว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 เก่งมากนี่
นี่ไก่ได้แล้ว
ครับผมเดี๋ยวได้กินไก่กันขีดเส้นให้จบ เก่งมากอู้ทำไมเส้นนี้สวยจังเลยยาย
สวย ให้ยายดู
เฮ้ยยายดู เส้นต่อไปค่ะโอ้ยทำไมน้องวินเทจเก่งจังเลยล่ะคะ
ที่จะไปนี้
เส้นต่อไปเส้นนี้สิลูกเส้นถัดไปโอ้ยเก่งมากรีบทำลูกอ่ะเดี๋ยวคุณครูเขาสอนให้เราทำเส้นนี้
หารูมันนี้ อ้าวทำไมมันอยู่ด้วยกันอ่ะ
มันก็อยู่ด้วยกันรีบขีด
ปากสีเขียว
เก่งมาก
สีเขียวปากกาสีเขียวได้แล้ว
ค่ะเขียนต่อเร็วๆเขียนให้มันได้
อุ้ยมันเหมือนสีเขียว
เร็วๆเขียนต่อ
มันเหมือนสีเกาเลยอ่ะ
เขียนเร็วๆ
นี่ของนักเรียน
ขีดให้หมดเลยคุณยายจะได้ดูเนี่ยจับดินสอดีๆที่ลูกจับสั้นๆดิลูก นั่นแหละลูกเก่งที่สุดเลยขีดเส้นนี้ดิคะ ต่อไปลูกทำให้เสร็จเลยสองเส้นนี้ลูกถ้าทำเสร็จแล้วจะได้ระบายสีไก่ไงคะ
ตุ๊บ
เก่งมาก เย่ปรบมือหน่อยระบายสีไก่หนูจะระบายสีอะไรให้ยายดูคะ
ทีนี้
โอเคระบายเลยค่ะเก่งมากค่ะระบายเลย
ทีนี้ ก็เอา
รีบระบายนะ
หนูว่าเอาสี
เร็วๆหยิบได้สีหนึ่งอย่าพูดมากเอาแค่สีเดียว
เกาด้วย
ระบายก่อนระบายดีๆจับดินสอสีระบาย สีเทียนระบายดีๆลูก ไม่ต้องไปจับสีอื่นระบายแค่สีเดียว ระบาย ระบายดีๆ
อาจุปีนี้
ค่ะ อย่าให้มันออกเส้นอย่าให้มันออกเส้น
เอา
ระบายแต่อยู่ในตัวไก่ ระบายให้มันเต็มตัว
คุยแล้ว
เก่งมาก ต่อไปจับดินสอ
โอเค
จับดินสอขีดช้างลงขีดลงเหมือนกัน เดี๋ยวขีดเฉียง ขีดลง
จาง
ค่ะ
เฮ้ยออกแล้วอ่ะ
ขีดลงเลย เก่งมากขีดให้มันตรงๆอย่าเบี้ยวดิลูกมัน
เดียวแล้ว
เส้นนี้มันยังตรงเลยอ่ะขีดต่อไปเส้นต่อไปไม่เป็นไรค่ะ เก่งมากทำไปให้เสร็จเลยลูก
คือ
ตัวอะไรลูก
อันนี้ตัวอะไรอ่ะ
กระต่ายครับน้องวินเทจระบายกระต่าย
ก็ได้เล็กอ่ะ
รีบระบายลูก ระบายให้เสร็จ อย่าขี้เกียจนะครับ
สวยแล้ว
สวยมากต่อไป นกสีอะไรลูกนกสีอะไรครับ
สีน้ำเงิน
ค่ะระบายเลยครับ ตั้งใจระบายดีๆลูก
เฮ้ยเก็บ หน้ามัน ทำอะไรไม่หมดเลย
นกสวยจังเลย รถแอป
เราไม่ต้องไป พามาดูเนอะ
ป้าดูแล้วหนูก็ลากสิลูกเส้นที่สองลูกเส้นนี้
ลากไปครับ
มาดูกัน
ลากลงมา นี่เส้นนี้ลูกเส้นนี้
จะชีวิตนี้ไหม
ต้องทำทีละเส้นไปครับอันนี้เส้นที่หนึ่งแล้วก็เส้นที่สองเร็วๆทำเส้นนี้ครับนี่ ทำเส้นที่สองนะลูกลากลงป้าไม่เห็นหรอกเร็วๆรีบทำสิ
ทำไป
นี่เส้นนี้
เส้นนี้
เส้นนี้เส้นที่สองนี่ยังไม่ลากเลยเนี่ย นี่ ทำไปทีละเส้นลูก ลากลงไปดีๆสวยๆนะ อ้าวอ้าวอ้าวลากไปตรงจุดป่าแล้วจะไปลากขึ้นทำไมล่ะเขาให้ลากลง เขาให้ลากลงอย่างเดียว
ยักษ์ ยักษ์เกี่ยวยักษ์
ลากลงแบบนี้
เรือ
อย่าเพิ่งลากแรง นี่ลากลงที่เส้นนี้อีกลูกลากให้ได้เส้นนี้ลูก
นี้
ลากเส้นนี้นี่
เป็นนี้
ครับรีบทำ
นะ
บอกเส้นไหนก็เส้นนั้นดิเดี๋ยวก็โดนตีหรอก บอกลากเส้นนี้ก็ลากเส้นนี้เอาลาก
ดูยักษ์
นี่คือการวงกลม น้องวินเทจกำลังวงกลมตามจุดปะอยู่นะคะ เก่งมากเลย น้องวินเทจเลือกที่จะวงกลมจุดปะ วงกลมใหญ่ก่อนเพื่อนใช่ไหมครับ น้องวินเทจไม่ต้องอยากลูกขีดขึ้นไปเลย ไปเรื่อยๆลูกลากไปเรื่อยๆเลยครับ ลากไปเลย อย่าไปอยากอย่างนั้นนี่ลูก ลากตรงไป โอ้ เขาเก่งที่สุดแล้วเนี่ย สุดยอด ต่อไปจะเอาวงไหนดีครับ
วงกลมเหมา
โอเค
ว งที่มาก่อน
ค่ะค่ะค่ะเอาวงพี่ม้าก่อน
แม่อ้อนได้แล้ว
แม่อ้นใหญ่กว่าเพื่อนเลยเหรอลูก เก่งมาก แล้วของหนูล่ะคะ
เล็กหน่อย
เอาระวงกลมน้องวินเทจตามแม่
ตรงนี้ครับ
เก่งมาก ต่อไป ต้องวงกลมให้มันอยู่ในจุดปะเนี่ยเห็นไหมเขาทำจุดปะวงกลมไว้
เนี่ยหนูเอาออก
ครับ หนูก็ต้องวงอยู่ข้างในเร็วๆต่อไปวงกลมพี่อ้วน
ที่บนก่อน แม่ตุ๊กจุงใจ นี้
ครับวงกลมเลยครับ
อันนี้
วงกลมเสร็จได้ระบายสี
ทำไมกล่องไม่ตุ๊กกัน
พอแล้วไม่ต้องไปวงเยอะ วงครั้งเดียว วงรอบเดียว
วงที่ ตีนู่ด้วย
วงเลย เอาให้มันอยู่ในจุดป่าสิ วงมาเรื่อยๆตามจุดป่าสิลูก ลากมาตามจุดป่า เข้าไปเรื่อยๆ นั่นแหละเขาเรียกว่าวงกลม ครับ ต่อไปจะทำของใครครับ
กล่องแม่ตุ๊กได้แล้ว
ครับ
กล่องต่อไปพี่มาร์คนี้กัน
ครับ
พี่มาร์คกับน้องวินเทจเด็กอ่ะ
ครับ พี่ทำ
ไม่พูดนะ
เก่งมาก ทีหลังต้องวงกลมให้มันสวยๆเหมือนของน้องวินเทจวงกลมมันแรกเนี่ย
ต่อไป
ต่อไป
อันนี้
วงกลมให้มันอยู่ในวงกลมด้วยสิลูก
เอาอย่าหยุดด้วย
อย่าออกจุดปะสิลูก
หนู
ให้อยู่ในจุดปะสิ พอเก่งที่สุดเลย
ต่อไปคนนี้
ครับผม
ต่อไป ปาลัน
เขาเรียกวงกลมแต่ละคนเป็นชื่อคน
อันไหนป้ารันอยู่ตรงไหน
นี่เขากำลังวงอยู่เนี่ย
ตรงนี้ของป้ารันเหรอลูก ใช่ไหม
ใช่
แม่เจ๊เก่งเหรอลูก
โอเคอ้าวเหลือคนสุดท้ายไหมมีไหม
มีนี่
หมดแล้วเก่งที่สุดเลยปรบมือหน่อย ปรบมือหน่อยครับ
ไป
อันนี้ก็คือปลาโลมาหรือว่าปลาวาฬใช่ไหมลูก ปลาโลมาหรือปลาวาฬนะ ปลาวาฬไอโลมา
ปลาวาฬหนู
โอเคโอเคโอเค
หรือเปล่ารถมากันห่างๆ
นี่แล้วก็ทำอย่างนี้ ลากเส้นต่อลากต่อเลยลูกลากตั้งแต่ตรงนี้ อันนี้เขาไม่ให้หยุดเขาให้ลากไปเรื่อยๆเขาให้ลากไปให้เรื่อยเขาไม่ให้หยุดรู้ไหม เส้นนี้เขาไม่ให้หยุด อันนี้ก็คือกระแสน้ำ อันนี้ก็คือกระแสน้ำ ต่อไปเริ่มเส้นที่สอง เริ่มเส้นนี้เลยครับนี่เส้นนี้ลูก ไปลากไป ลากให้มันสุดตรงนี้แล้วก็ลงมาเห็นจุดป่าไหม
เห็น
ลากขึ้นไปแล้วก็ลงมา ลากขึ้นไปก็ลงมา ลากขึ้น ลากลง
โอ้ยเราตับแรง
ลากขึ้นลากลงถ้าจับเบาๆมันก็ไม่เป็นเส้นไงมันต้องจิ้มลง ต่อไปเส้นที่สามหนูทำเองหนูทำเส้นนี้ปุ๊บ ลากขึ้นลากลงลากไปดิลูกลากเอง ลากไปเลย
ตะกุน ลากลง
ลากลง ลากคือลากเนี่ยลากต้องดูด้วยเวลาลากเส้นไป
ลากกุน ลากหลัง
ขึ้นไป ลงมา เอาขึ้นให้มันสุดแค่ตรงจุดปะพอเข้าใจไหม
เข้าใจ
ไม่ต้องไปออก ต่อไปเส้นนี้ลองดูที่ทำเป็นไหม
ทำเป็น
ลองทำถ้าทำเป็นทำให้ได้ลากไป
กุน
ลากขึ้นไป ลากลงมา ลากไป ลากขึ้น ลากลงมา
ลากมาลากกุน
เนี่ยลากขึ้นไปแบบนี้ใช่ไหม ไม่ต้องเอาขึ้นไปสุด ดูจุดปะด้วยสิ จุดปะมันถึงตรงไหน มันสุดแค่นี้แล้วก็เอาลงมาแค่นี้ เนี่ยจุดปะมันมีแค่นี้แล้วก็เอาลงแค่นี้แม่บอกว่าให้ลากเส้นตามจุดปะให้เฉย
เคยไหม
สวยเส้นที่สาม